หัวข้อคือรู้จักรายจ่ายทางภาษีนะครับ จริงๆเรามาเรียนเรื่องรายจ่ายทางภาษีเนี่ยหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยต้องเรียนด้วยเหรอก็จำได้ว่ามันไม่ได้ยากอะไรหลายๆอันก็อ่านบทความแล้วบ้าง ฟังนู่นนั่นนี่แล้วบ้างก็เห็นว่ามันน่าจะเคลียร์จริงๆเรามีอะไรที่มันไม่เคลียร์อยู่แล้วก็มีเรื่องที่ต้องรู้จริงๆอีกเยอะ คำถามคืออันนี้ครับนายกนะครับนายกนะครับไม่ใช่นายกนะครับนายกขอเว้นวรรคอย่างดีละนายกประกอบธุรกิจ มีรายได้หนึ่งล้านบาท แล้วก็มีรายจ่าย แต่ว่า ไม่มีหลักฐาน เก้าแสนบาท อ่ะฟังตรงนี้ก่อนนะครับดูใครเข้ามาดูโจทย์ตรงนี้ก่อนนะครับนายก ประกอบธุรกิจ มีรายได้หนึ่งล้านบาทโดยมีรายจ่ายที่ไม่มีหลักฐานเนี่ยจำนวน เก้าแสนบาทคำถามคือนายกเนี่ย มีกำไรกี่บาท ถ้าจะตอบคำถามนี้ให้ตอบก่อนว่า ตอบทางไหน โดยปกติควรจะตอบโดยยึดกำไรบัญชีอย่าเพิ่งยึดกำไรทางภาษีไม่งั้นจะปวดหัว อันนี้คือคำถามแรกนะครับ มันได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งครับว่าบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยมันมีไว้เพื่อคำนวณกำไร คือการที่นายกเนี่ยมีรายได้ล้านหนึ่งแล้วมีรายจ่ายอยู่เก้าแสนเนี่ยการทำบัญชีรับรายจ่ายตรงเนี้ย มันมีไว้เพื่อคำนวณกำไรโดยที่ไม่สนใจเรื่องหลักฐาน ดังนั้นถ้าบอกว่าพูดถึงเรื่องบัญชีให้นึกถึงบัญชีรับรายจ่ายแล้วเอาภาษีโยนทิ้งไปเลย มีรายได้ล้านมีรายจ่ายเก้าแสนกำไรคือหนึ่งแสนแน่ๆไม่ต้องไปยุ่งเรื่องอื่น อันนี้ประเด็นสำคัญเรื่องแรกนะครับ เรื่องต่อมาฮะ คำถามต่อ นายกเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดานะครับเป็นฟรีแลนซ์ กเป็นบุคคลธรรมดาประกอบอาชีพเป็นฟรีแลนซ์มีรายได้หนึ่งล้านบาท ถ้าจะคำนวณภาษีเนี่ยนายกจะเสียภาษีนะครับเอารายได้เท่าไหร่มาควรคำนวณภาษีอันนี้มันไม่ได้คำถามที่ยากเลยมันก็ต้องตอบว่าหนึ่งล้านอยู่แล้วถูกไหม เพราะมีเป็นฟรีแลนซ์มีรายได้ล้านหนึ่ง ดังนั้นเวลาเสียภาษีเนี่ย ก็ต้องคำนวณจากยอดรายได้ล้านหนึ่ง ผมถามอีกนิดต่อคือนายกเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย มีรายได้ หักค่าใช้จ่ายได้กี่บาท ฟรีแลนซ์เนี่ยมันเป็นเงินได้สี่สิบวงเล็บสอง ภาษีเนี่ยเขาจะบอกว่าหักค่าใช้จ่ายได้แค่แสนเดียวครับ คือตรงนี้นี่ ตรงนี้สิแสนเดียวนะ ประเด็นก็คือเราเห็นว่าค่าใช้จ่ายทางภาษีเนี่ยหนึ่งแสนบาท กับค่าใช้จ่ายจริงเนี่ย ของ นายกเนี่ย ไม่เท่ากัน เวลานายกจะคำนวณว่าตัวเองมีเงินเพิ่มขึ้นหรือมีกำไรหรือมีเงินเหลือในชีวิตเนี่ยนายกจะต้องคำนวณจาก ตัวค่าใช้จ่ายจริงถูกไหม ไม่ได้เกี่ยวกับวิธีเอาค่าใช้จ่ายในการคำนวณภาษีมาเกี่ยว นั้นมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะดูต่อมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมานั่นคือค่าใช้จ่ายที่เป็นภาษีนะครับ อ่ะให้ดูต่อ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ปึ๊บอุ้ยขออภัยถ้ามีเสียงคือชนไมค์ นี่ฮะมุมนี้ฮะค่าใช้จ่ายจริงมันจะคำนวณภาษีภาษีที่ถือเป็นค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งดังนั้นถ้านายกเนี่ยเขาจะดูว่าเงินในแต่ละปีเขาเหลือกี่บาทเนี่ย เขาเอาหนึ่งล้านตั้ง หักด้วยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงเขาไม่ได้เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายทางภาษีหนึ่งแสนเลยนะ แล้วก็หักด้วยยอดภาษีที่เขาเสีย สมมติว่าเคสนี้นายกเสียภาษีไปห้าหมื่นก็เท่ากับว่านายกเอารายได้ล้านหนึ่ง หักออกด้วยค่าใช้จ่ายจริงของเขา แล้วก็หักด้วยภาษีที่เขาต้องเสีย ก็จะเท่ากับว่านายกมีเงินเหลือกี่บาทถูกไหมอันนี้คือหลักการนะครับ อย่าปนกันนะคือผมเอาเรื่องนี้มาพูดซ้ำๆมาพูดวนๆเนี่ยให้เข้าใจว่าเรากำลังปนกันอยู่ระหว่างค่าใช้จ่ายที่ใช้คำนวณภาษี กับค่าใช้จ่ายจริงๆในชีวิต ทีนี้มาดูกันต่อโจทย์ใหม่มาต่อนายก ทำธุรกิจในรูปแบบบุคคล มีรายได้หนึ่งล้านบาท ประกอบธุรกิจนะครับทำในรูปแบบบุคคลมีรายได้หนึ่งล้าน แล้วนายกก็บอกว่าเฮ้ยงั้นฉันขอจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองห้าแสน เพราะเพราะแบบเขาบอกให้แยกบัญชีรับรายจ่ายบัญชีส่วนตัวบัญชีธุรกิจฉันมีรายได้ธุรกิจล้านหนึ่งเนี่ยฉันเอาตัดห้าแสนออกมาเลยเป็น ค่าใช้จ่ายของตัวเองเป็นรายจ่ายส่วนตัว คำถามคือนายกจะต้องเสียภาษีจากเงินได้กี่บาทนะครับทำธุรกิจที่ว่านี้อ่ะผมยกตัวอย่างนะในในวันนี้คือขายของออนไลน์ก็ได้นะครับเป็นเงินได้ประเภทที่แปดเลยอ่ะอันนี้เฉลยให้ก่อนจะได้ไม่งงทำธุรกิจในรูปแบบบุคคลเป็นรายได้ประเภทที่แปด มีรายได้หนึ่งล้านบาทบอกประกาศจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองเลยห้าแสน นายกเสียภาษีจากรายได้กี่บาทแล้วก็หักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่นะครับเติมไปด้วย ลองคอมเมนต์กันมาดู นี่ เดี๋ยวเฉลยให้ดูกัน ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับถ้าใครฟังแล้วไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ถามได้ เดี๋ยวผมเขียนตารางแป๊บนึง เออพอมีนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ ได้ลองวันแรกได้ลองกระดานวันแรก อ่ะ มาไหมมาไหม นายกนะทวนโจทย์อีกทีนะนายกทำธุรกิจในรูปแบบบุคคล มีรายได้หนึ่งล้าน ทำธุรกิจมีรายได้ล้านหนึ่งแล้วบอกว่าเฮ้ยล้านหนึ่งที่ได้มาแบ่งให้ตัวเองห้าแสน นายกเสียภาษีจากเงินได้หรือรายได้กี่บาท แยกเรื่องดีๆนะอันเนี้ยผมเห็นคุณแพตตี้ตอบมาล้านห้าแล้ว ประเด็นตรงเนี้ยสำคัญ อ่ะดูดูโจทย์ตรงนี้ฮะดูจอตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวนะครับโอเคปุ๊บ ปุ๊บ หนึ่งล้านเนี่ยถ้าคำนวณภาษีบอกว่าเป็นทำธุรกิจแล้วหักเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีอยู่ตรงนี้ครับ หกสิบหก หกอะไรเนี่ย หกแสน คือค่าใช้จ่ายหักเหมาทางวิธีการคำนวณภาษีเนาะ ถามว่ารายได้ในกอเปลี่ยนไหมรายได้ในกอไม่ได้เปลี่ยนนะครับรายได้ในกอคือหนึ่งล้านเท่าเดิม แต่ว่าในกอเขาดันทะลึ่งบอกว่าเฮ้ยเขาจะแบ่งเงินเดือนตัวเองออกมาห้าแสนตรงนี้นะ ซึ่งห้าแสนตรงเนี้ยมันแบ่งมาจากเงินก้อนไหนมันแบ่งมาจากเงินก้อนหนึ่งล้าน ดังนั้นหนึ่งล้านคือรายได้ครับส่วนห้าแสนเนี่ยก็ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายถูกไหม อย่าอย่างงงนะคือตอนนี้คนจะชอบบอกว่าเฮ้ยพอทำธุรกิจในรูปแบบบุคคลจ่ายเงินเดือนให้ตัวเอง เป็นค่าใช้จ่ายได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะว่าผมจ่ายเงินให้ตัวเองในรูปแบบบุคคลมันคือคนคนเดิม พอมันเป็นคนคนเดิมปั๊บมันเป็นรายจ่ายไม่ได้เนาะมันแค่แบ่งเงินออกมาเฉยแต่ว่ามันมีประโยชน์ในเรื่องของการบริหารจัดการเงินมันมีประโยชน์ในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของเงินส่วนตัวกับค่ารายได้ธุรกิจอะไรพวกนี้ใช่ แต่ไม่ใช่ว่าการแบ่งเงินเดือนให้ตัวเองออกมาแล้วจะเป็นค่าใช้จ่ายของธุรกิจได้เพราะว่าในวันนี้เราทำธุรกิจในรูปแบบบุคคลคือตัวเราคนเดียวเท่านั้นนะครับถ้าว่าตัวเราคนเดียวเท่านั้น การแบ่งเงินเงินเดือนตัวเองออกมาห้าแสนตรงเนี้ยเนี่ยเงินเดือนห้าแสนตรงเนี้ยมันคือแบ่งจากเงินล้านหนึ่งซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย มันเป็นการแบ่งออกมาเฉยๆเท่านั้น ส่วนไอ้ค่าใช้จ่ายที่หักได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหักเหมาหรือหักตามจริงเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายจริง ผมพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยผมจะสรุปบอกว่า รายจ่ายทางภาษี กับรายจ่ายจริงเนี่ย มันเป็นคนละเรื่องกัน คำถามสุดท้ายแล้วครับ ตอนแรกนี้ เปลี่ยนโจทย์นิดหน่อย ในกอ ทำธุรกิจในรูปแบบบริษัท มีรายได้หนึ่งล้าน ประกาศจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองห้าแสน นายกเสียภาษีจาก รายได้กี่บาท อ่า อ่านโจทย์อีกทีดีๆนะฮะอันนี้อีกข้อหนึ่งแล้วนะลองตอบกันดู นายกทำธุรกิจในรูปแบบบริษัทมีรายได้นะครับบริษัทเนี่ยมีรายได้หนึ่งล้าน แล้วก็บอกว่าเฮ้ยงั้นฉันจะจ่ายให้เงินเดือนให้ตัวเองห้าแสน คำถามคือนายก เสียภาษีจากรายได้กี่บาท มาตอบมา ตรงนี้หนึ่งล้านเห็นไหม หนึ่งล้านตรงเนี้ย คือ รายได้บริษัท บริษัทเนี่ยบอกว่าจะจ่ายเงินเดือนให้นายกห้าแสนเนาะตอนนี้นายกเนี่ยทำธุรกิจในรูปแบบอะไรรูปแบบบริษัท ไอการทำธุรกิจในรูปแบบบริษัทแล้วบอกว่าจะจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองห้าแสนเนี่ยห้าแสนตรงเนี้ยจะเป็นรายจ่ายของบริษัทละ ยังไม่ได้พูดถึงภาษีของบริษัทเนาะพูดแค่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นรายจ่ายของบริษัทอยู่ห้าแสน แต่ห้าแสนเนี่ยพอจ่ายให้ตัวเองนะครับบุคคลพอจ่ายให้บุคคล ที่เป็นนายกเนี่ยมันจะกลายเป็นว่านายกมีรายได้ทั้งหมดห้าแสนบาทถูกไหม ถามว่าทำไมก็เพราะว่าบริษัทกับบุคคลตรงเนี้ยมันแยกออกจากกัน เนาะภาพมันจะเป็นแบบนี้ละ ตอนแรกทำธุรกิจในนามตัวเองในในชื่อตัวเองนายกเป็นบุคคลธรรมดาผมทวนอีกทีเนาะ ผมทวนตรงนี้ก่อนนายกเนี่ยทำธุรกิจในรูปแบบบุคคลตึ๊บ นี่คือตัวนายกกำปั้นนี้นะคือนายก ดูเป็นดูไม่น่าจะเป็นนายกเลยกำปั้นเนี้ยคือนายกไอ้นายกเนี่ย ถ้าทำธุรกิจในรูปแบบบุคคลคือทำตัวเองมีรายได้เท่าไหร่เข้ามาจะแบ่งเงินยังไงเนี่ยมันยังแบ่งอยู่ในตัวเอง ดังนั้นแปลว่ามันจะไม่เกิดรายจ่ายเพิ่มแต่มันจะมีรายได้เข้ามาหนึ่งล้านเท่าเดิม แต่ทันทีที่นายกบอกว่าแยกเป็นสองคน นี่คือบริษัทกที่ฉันเป็นเจ้าของและนี่คือตัวฉัน ฉันวางแผนให้บริษัทมีรายได้นะ แล้วบริษัทเนี่ยจ่าย มาให้ฉัน จ่ายเงินเดือนให้กับฉันมันจะกลายว่ารายได้เข้าบริษัทหนึ่งล้าน แล้วบริษัทมีอะไรมีค่าใช้จ่ายที่จ่ายให้กับนายก ห้าแสน นายกจะเกิดอะไรขึ้นนายกก็จะมีเงินเข้ามาห้าแสนด้วย นี่คือหลักการนะครับพอมีการแยกบุคคลออกมาไม่ว่าจะแยกเป็นนิติบุคคลแยกเป็นคนออกมาเนี่ย มันทำให้เห็นว่า เราจะต้องมีการคิดเรื่องรายได้ค่าใช้จ่ายอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ฟังไว้นะครับเป็นหลักการก่อนนะเราอย่าเพิ่งแบบหูค่าใช้จ่ายทางภาษีต้องคิดยังไงอะไรแบบไหนเพราะมันจะปวดหัว แต่ผมอยากให้มองตรงนี้ให้ชัดก่อนถ้าคุณมองตรงนี้ชัดเข้าใจตรงนี้เนี่ยคุณไปต่อง่าย แต่ถ้าคุณมองตรงนี้ไม่ชัดคุณบอกเฮ้ยรายจ่ายค่าใช้จ่ายทำไงให้มันประหยัดภาษีที่สุดคุณจะงง เพราะสุดท้ายอย่างเคสเมื่อกี้บริษัทก จ่ายเงินเดือนให้นายกห้าแสน คำถามคือเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้กี่บาทอาจจะยังตอบไม่ได้เลยด้วยซ้ำเสียภาษีกี่บาทยังตอบไม่ได้เลยด้วยซ้ำเห็นไหม เพราะมันคนละเรื่องกัน ค่าใช้จ่ายทางบัญชีกับค่าใช้จ่ายทางภาษีเป็นคนละเรื่องกันนะครับอย่าปนกัน